สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เกม Echo of Soul นะครับ ก็มี dungeon นะครับ ให้พวกเราเข้าไป สู้กับศัตรูเก่งๆนะครับ หาไอเทมเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งโอ้โหเกมนี้นะครับผม dungeon เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพื้นที่ฟาร์มไอเทมชั้นยอดเลยนะครับ เพราะว่า drop ของค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับไอ้ dungeon นะครับของเกม Echo of Soul กันนะครับผม เบื้องต้นนะครับผม เกม Echo of Soul เนี่ยสามารถลง dungeon ได้ก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นมีเลเวล10 ขึ้นไปนะครับผมวิธีลงเนี่ยไม่ยากเย็นเลยนะครับ แค่กดปุ่ม H ขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าต่างS matching ขึ้นมาให้เรานะครับ ซึ่งในแถบของ dungeon เนี่ยก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือโซโล่ลุยเดี่ยวนะครับกับปาร์ตี้นะครับผมปาร์ตี้ลงได้เลเวล35 กับ 50 นะครับ ส่วนลุยเดี่ยวเนี่ยลงตั้งแต่เลเวล10 เลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม มาทีละ5เลเวลนะครับ เปลี่ยนระดับความยากก่อนแล้วก็เปลี่ยนดันใหม่เวลาเข้าเนี่ยก็แค่ติ๊กแล้วก็กดเข้าไปแค่นั้นเองครับเราอยู่ที่ไหนเราเข้าได้นะครับ สบายๆเลยนะครับผม นี่เข้าได้ออกง่ายสบายนะครับ มีไอเทมมีคนขายไอเทมขายด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราทำ quest อยู่อย่างนี้เราก็ มาเข้า dungeon ฝากขายไอเทมได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งครับคือเปิด map เข้ามานะครับ จะเจอ ที่เป็นรูปประตูนะครับ สีขาวๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็น ทางเข้า dungeon นะครับ เข้าได้2ทางเลยนะครับผม นะครับ ก็ใน dungeon นะครับจะมี monster เก่งๆมากมายเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะ เก่งกว่า map ด้านนอกนะครับ พอสมควรนะครับผม บางครั้งนะครับนี่นะฮะเราต้องคอย ทำเงื่อนไขนะครับ เพื่อปลดล็อก ทางผ่านอะไรอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โดยรวมแล้วก็ มันดีนะครับ ผมมีสีสันใช้ได้เลยนะครับผม ทีนี้ครับผมเป้าหมายหลักของการลง dungeon นะครับ ก็คือนี่ครับเป็นการตามล่าชุดเซตนะครับผมซึ่งจะ drop จากบอสและ mini boss นะครับรวมถึงเครื่องประดับที่มี option ติดมาด้วยนะครับ สิ่งที่ควรรู้นะครับของลง dungeon เนี่ยก็คือ monster ในนี้นะครับถ้าเกิดเราโจมตีตัวใดตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะตามมาเป็นพรวนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ระวังจุดนี้ด้วยนะครับผม ต้องแบบเหมือนกับว่าค่อยๆไปนิดนึงนะครับ เล่น safe ๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอาชีพพระนะฮะ หรือนะครับถ้าเกิดยืนเป็นกลุ่มนะครับ แต่ว่าเลือดมันน้อยเนี่ยเราก็หา skill AOE นะครับ skill ที่ใช้พื้นที่นะครับแรงๆมาเล่นงานมันทีเดียวรวดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม นอกจากนี้ครับยาเติมเลือดนะครับ มันมี2ประเภทนะครับ ก็คือเป็นพวกผ้าพันแผลนะผ้าพันแผลนี่กดใช้แล้วจะฟื้นฟู เนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะแต่ต้องยืนอยู่เฉยๆนะครับ เพียงแต่ว่าผ้าพันแผลเนี่ยไม่สามารถใช้ในระหว่างการต่อสู้ได้นะครับ สิ่งที่ใช้ในการต่อสู้ได้ก็คือพวก potion หรือว่า healing scroll นะครับผมนี่ potion ก็จะค่อยๆฟื้นฟูนะครับ แต่ว่า scroll นี่เพิ่มทันที อีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้นะครับก็คือ monster เก่งๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก monster ทั่วไปหรือว่า mini boss หรือถึงบอสนะครับ มันจะมีการโจมตีพิเศษนะครับ ที่ไล่ด้วย skill นะครับ จังหวะก่อนที่มันจะใช้เนี่ยมันจะไล่ขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นหลอดนะครับ ถ้าเป็นหลอดสีเทาเนี่ยเรา cancel ไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดมันไล่เป็นหลอดสีเหลืองขึ้นมาเนี่ยเราสามารถหา skill นะครับที่สามารถขัดขวางการ skill เนี่ย cancel ของมันได้นะครับ ดันเจียนนะครับเวลาเราเคลียร์บอสเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาด้านนอกปุ๊บเนี่ยเราจำเป็นต้องรอนะครับ1ชั่วโมงเต็มนะครับถึงจะเข้าไปเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะครับผมนี่นะฮะเวลาเข้าไปอีกครั้งหนึ่งมันจะมี monster แต่เราสามารถ reset ดันเจียนนะครับได้โดยการกด Alternate X นะครับขึ้นมาแล้วก็กดนี่นะครับเริ่มต้นแค่นี้มันก็จะเป็นการ reset ให้เป็นดันเจียนกลับไปอยู่ค่าเริ่มต้นนะครับคราวนี้พอเรากลับเข้าไปเนี่ยเราก็เริ่มลุยใหม่ได้เลยนะครับเราหาของเซตง่ายๆเลยนะครับผมดันเจียนเนี่ยถือว่าเยี่ยมยุทธไปเลยนะครับ นี่นะฮะ อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับ reset แล้วพอเข้ามาก็จะนี่นะครับมี monster จัดการแล้วนะครับผมอะไรอย่างนี้นะครับผม ขอลองดูได้ครับ 11-13 นี้นะครับทดสอบรอบสุดท้าย eos.n.es นะครับสวัสดีครับ